เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสดีเพื่อนชาวกีฬาเมทุกคนนะผมวันนี้นะครับก็มาพบกับคลิปเปแล้วก็อ่าน patch กับคุกกี้ใหม่กันนะผมโอเคก็มีคุกกี้มาใหม่เนาะเป็นน้องรสเวเฟอร์มินนะผม มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันนะผมก็จะเป็นกิจกรรม title เนาะ Band Sweet School Story นะผมทำการเปิด chapter สองเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับ chapter นี้เนี่ยจะเปิดตั้งแต่วันนี้นะผมวันที่เก้าเนาะยาวไปจนถึงอัปเดตของวันที่ยี่สิบหกเลยนะผม skin คุกกี้นะผมก็จะมี skin super epic ของ Rockstar เนาะส่วน Mint Wafer เนี่ยก็เป็น skin ใหม่เหมือนกันแต่ว่าเป็นแค่ระดับ epic เนาะ skin เยลลี่เนาะก็มีเซตใหม่นะผมเซตเมโลดี้ระยิบระยับเนาะก็เป็นระดับ epic นะผมมาดูกันที่การแก้ไข bug ปรับสมดุลเกมกันบ้างนะผมก็ buff Rockstar เนาะเพิ่มพลังชีวิตอีกสามหน่วยนะผมเพิ่มคะแนนเยลลี่ตัวโน้ตนะผมส่วนสมบัติเนี่ยก็มีการ buff ชิ้นส่วนตำราเวทมนต์ต้องห้ามนะผมเพิ่มคะแนนเยลลี่ที่โดนวงแหวนเวทดึงดูดนะผมโบนัสคู่ผสมก็มีการเพิ่มคะแนนเนาะเพิ่มคะแนนเยลลี่ตัวโน้ตให้สูงมากขึ้นนะผม โอเค combo โบนัสเนี่ยยังมีแค่กับพิงช็อกโก้เหมือนเดิมนะผมส่วน Rockstar เนี่ย combo มันจะเป็นตัวของประทัดเนาะไอสัตว์เลี้ยงสปอตไลท์ก็ไม่ได้ buff อะไรนะผมก็ยังมีแค่เรื่องของการให้พลังชีวิตลดช้าในตอนใช้ความสามารถเหมือนเดิมก็มาเป็นสัตว์เลี้ยงสายอึดเนาะเรามาดูกันที่กิจกรรมกันก่อน login ก็มาใหม่นะผมสิบสองวันเนาะอย่าลืมไป login เพื่อรับคริสตัลนะผม Breakout อ่ามีกิจกรรม Breakout เข้ามาผมก็เล่นๆไปนิดๆหน่อยๆนะผมแล้วก็มีกิจกรรมอะไรเนี่ยหาสมบัติที่บ้านผีสิงอันนี้รู้สึกว่าจะอันใหม่นะผม โอเคก็คือเป็นเดินตามตารางซึ่งของที่ได้เนี่ย ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรสาระสำคัญมากนะผมก็เอาจริงๆสมบัติไอ้ตำราเวทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ meta อยู่แล้วนะในช่วงที่ผ่านมานะผมมันได้ใช้ในเบรกเยลลี่วูดนะผมแต่ว่าตอนนี้เบรกชูการ์เทียผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ใช้มั้ง ถ้ามัน buff มาเร็วกว่านี้ตั้งแต่ตอนที่เบรกไอสนามประลองมังกรยังอยู่ก็อาจจะได้ใช้มากกว่านี้นะแต่หลักๆผมคิดว่าเขาก็คง buff มาให้เล่นกับ Rockstar แหละเพราะว่ามันมีเรื่องของการเพิ่มคะแนนเยลลี่นะผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับน้องตัวใหม่เดี๋ยวผมขอมาดูที่กาชาก่อนโอเคก็ skin ของ Rockstar เนาะอยู่ในตู้ของตัวน้องเนาะ ซึ่งผมเพิ่งแลกตัวน้องก๋วยเตี๋ยวไปนะก่อนตู้หมดเนาะคือผมขี้เกียจแปดสิบดาวเอาแปดสิบดาวแรกนั่นแหละก็เลยแลกก๋วยเตี๋ยวไปก่อนหน้านี้อ่ะเดี๋ยวไปรับคุกกี้ใหม่กันก่อนนะผมอ้อก่อนรับคุกกี้ใหม่ก็เดี๋ยวอย่าลืมไปเปิดหีบทองด้วยเนาะ เวเฟอร์จับจังหวะแล้วก็มินเวเฟอร์นะไม่รู้ว่าน้องเป็นญาติกับมินช็อกโก้หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปอ่านในความสัมพันธ์อีกทีเนาะยัด potion ไปเลยอีกสองร้อยเจ็ดสิบห้าขวดนะผมช่วงนี้ผมก็เล่นเบรกสุ่มทุกสัปดาห์ตลอดนะมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะมี potion เหลือๆนะผมคือเล่นเบรกสุ่มยังไงมันก็ได้ potion แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ สำหรับการยัด potion นะผมแถมซื้อจากร้านค้าอัญมณีตลอดมันก็ค่อนข้างที่จะประหยัดนะอืมสำหรับ potion นะผม เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดเพิ่มคะแนนเยลลี่ธรรมดาผมมองว่า ถ้าได้ใช้แบบทั่วไปก็อาจจะเป็นทุกชนิดนะ ส่วนอีกสามอันเนี่ยอาจจะได้ไว้เล่นในตัวของ Breakout นะผมดังนั้นขอตีเป็นทุกชนิดไว้ก่อนละกัน แต่ตอนนี้เอารุ้งไว้ก่อนนะผม อ่ะได้ชมพูมาเนาะ ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวค่อยไปตีเสริมทีหลังเอาก็ได้ อ่ะไปอัพสัตว์เลี้ยงกันต่อเนาะรอบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะผมอย่างว่ามันเป็น patch กลางเดือนนะเนาะ แต่ว่าเป็น patch กลางเดือนที่อัพมาต้นเดือนไง <laughs> คือเดือนนี้ต้องยอมรับเลยว่าเดี๋ยวมันจะค่อนข้างนานนิดนึงนะผมเพราะว่าอัปเดตรอบก่อนอ่ะมันอยู่แค่ประมาณแบบเกือบยี่สิบวันเองมันค่อนข้างน้อยนะอืมถ้าเทียบปกติอัปเดตรอบนี้มันก็เลยเหมือนทดเวลาเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบเกือบสิบวันนะผม อ่ะโอเคเมื่อกี้ผมอัดไปนะผมแต่ว่าช่วงครึ่งหลังไมค์บักเนาะดังนั้นก็เลยจะมาอัดใหม่เสริมเข้าไปนะผมพอดีว่าเกมมัน crash ด้วยก็เลยกดเปิดปิดอัดใหม่ปรากฏว่าพอกดเปิดปิดอัดใหม่ปุ๊บรอบที่อัดใหม่เสียงหายนะผมก็เลยขอมาอัดอีกรอบนึงละกันมาก็ในเมื่อผมเล่นจนปลดล็อกโหมด hard ไปละก็จะมาเล่นโหมด hard ไปเลยละกันนะผม <laughs> ปกติผม ไม่ได้เล่นโหมด hard ให้ดูนะเออกูตอนแรกก็ไม่ได้กล่าวว่าจะเล่นหรอกแต่ว่า เสียงมันหายนะผมคืออยู่ๆเสียงมันก็หายอ่ะมันไม่บันทึกเสียงให้ผมนะผมก็เลยอ่ะอัดใหม่ก็ได้นะผมคือสำหรับตัวใหม่เนี่ยผมไปอ่านรายละเอียด skill มาพอสมควรละก็คือน้องเนี่ยถ้าที่ผมเล่นมานะก็เป็นสายวิ่งเนิบๆนะผมแต่ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะให้ slow lane แล้วก็ให้คะแนนตามความเร็วก็ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็เหมือนกีวีเบิร์ดเลยนะผมแต่ว่าเป็นเหมือนกีวีเบิร์ดเวอร์ชันอัปเดตเนาะก็คือ คะแนนเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็มีเรื่องของถ้าวิ่ง perfect เนี่ยจะมีโบนัสแต้มด้วยนะผมอารมณ์เหมือนสัตว์เลี้ยงไอ้น้องแกะเออไอ้น้องแกะของมะเฟืองนะผมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีเรื่องของการเพิ่มคะแนนตามความเร็วด้วยดังนั้นตัวคุกกี้เนี่ยผมก็พูดตามตรงว่ามันไม่ค่อยเข้ากับคุกกี้เท่าไหร่เพราะว่าคุกกี้เนี่ยน้องก็เป็นสายแบบวิ่งเนิบเนี่ย <laughs> น้องเป็นสายวิ่งเนิบนะผมคือตอนใช้ skill น้องก็จะมีเหมือนแบบบันไดเวเฟอร์ให้เราเหยียบเนาะซึ่งไอเวเฟอร์ที่เราเหยียบเนี่ยมันก็มีเยลลี่ตัวโน้ตออกมานะผมซึ่ง อย่างที่เห็นว่าน้องอ่ะไม่ใช่สายพุ่งเลยแต่สัตว์เลี้ยงอ่ะมันดันเป็นสายเพิ่มคะแนนตามความเร็วนะผมดังนั้นผมก็คิดว่าในการเล่นชิงถ้วยอาจจะต้องถ้าจะเล่นให้ได้แต้มเยอะขึ้นเนี่ยสัตว์เลี้ยงอาจจะต้องเล่นเป็นแบบผัดสองพวกสายพุ่งหรือเล่น combo คู่กับสมบัติเครื่องยนต์อะไรแบบนี้เนาะเพื่อดึงประสิทธิภาพการทำแต้มของสัตว์เลี้ยงได้มากขึ้นเนาะ โอเคเอ่ออันนี้จริงๆอย่างที่ผมบอกไปว่าผมเล่น challenge normal ไปแล้วนะอันนี้เป็น challenge ระดับ hard นะผม คือ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ผมเล่นแบบ challenge hard ลงช่องให้ดูนะผม คือตอนแรกอะเล่น normal ไปแล้วอัดคลิปพูดอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพไปหมดแล้วแหละนั่นแหละแต่อย่างที่บอกนะผมไมค์แกงเออต้องยอมรับเลยว่าไมค์ใหม่เสียงดีจริงแต่ว่าแกงบ่อยนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรคือมันชอบตัดเสียงแบบบางทีผมกดอัดใหม่ไปอะไรเงี้ยมันชอบตัดเสียงให้ผมอัตโนมัติเลย <laughs> แบบมันไม่อัดเสียงให้ผมเออผมก็งงกับระบบไมค์มันเหมือนกันนะผมแต่นั่นแหละเนาะเออเดี๋ยวอาจจะต้องไปลองหาวิธีแก้อีกทีนึงนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นอาจจะเป็นที่ผมเองไปกดเปิดปิดไมค์ไมค์มันเลยตัดหรือเองหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะผม เดี๋ยวต้องไปนั่งแบบจัดการอีกทีนึง คือมันเป็นหลายทีแล้วไง เออ มันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะผม คือบางทีผมก็เสียวๆเหมือนกันกับไมค์ใหม่เนี่ย บางทีก็ไม่ไม่รู้ใจมันนะผม บางทีอัดอัดแบบอัดไปหมดแล้ว แต่ว่าเสียงไม่เข้าไมค์อะไรเงี้ย ก็มีนะผม ก็อารมณ์เสียเหมือนกัน <laughs> เออ มันแล้วแต่อารมณ์มันนะผม โอเค ก็ใช้ skill น่าจะใช้ skill ได้อีกเซตหนึ่งพอดีเนาะ อ่ะ ยังรอดมาได้อยู่นะผม ถ้าไม่ชนก็น่าจะ skill ได้อีกเซตหนึ่งท้ายพอดีก็ขึ้น diamond นะ อืม น่าจะไม่ยากมากนะผมสำหรับ challenge ตัวใหม่เนาะ โอเค มีลูกไฟตรงนี้ อ่ะ โดดตามเยลลี่ไปนะผม จึ๊บ อ่า มีให้โหนสลิงด้วย ก็พยายามตามลูกไฟไปนะผม ตามทิศเยลลี่ไปเนาะ เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยถนัดกับอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะผม อ่า โอเค skill ท้ายได้พอดีเลยนะ อืม เขาทำมาเป๊ะๆเลยนะผม ก็แน่นอนว่าห้ามชนนะ ถ้าไม่ชนก็ โอเค ถ้าพลาดทีก็คือแทบจะพลาดหมดเลยนะ เออ ใช่ อันนี้ที่ผมลืมบอกไปนะผม ก็คือน้องตัวใหม่เนี่ย ถ้าเกิดพลาดไอ้แท่นที่เหยียบไปปุ๊บอะพลาดแล้วพลาดเลยนะผม <laughs> มันจะ miss แต้มไปเลยนะ ดังนั้นก็ระวังให้ดีนะผม อย่างนี้เมื่อกี้เนาะ อันนี้เมื่อกี้ผมก็พลาดไปนะผม แต่เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ก็ได้นะผม โอเค ก็สำหรับตัวใหม่เนี่ย ผมก็ไปดูความสัมพันธ์ของน้องมาให้ละ คือสรุปน้องไม่ได้เป็นพี่น้องกับมินช็อกโก้นะผม แต่เป็นพี่น้องกับน้องป๊อกกี้แทน <laughs> คือตอนแรกก็แบบฮะพี่น้องกันเหรอ ดูไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะผม แต่อะเขาให้มาเป็นพี่น้องก็พี่น้องนะผม คือผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องด้วยไง อืม ก็เลยแบบยังไม่ได้รู้ว่าเขามีเนื้อเรื่องอะไรกันบ้างนะผม สรุปกับมินก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนะผม อ่ะถือว่าคลายข้อสงสัยเนาะ <laughs> อ่ะโอเค เอ่อ น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้คืออย่างนี้อย่างที่ว่าแหละ มันเป็น patch กลางเดือนนะผมคุกกี้ที่มาใหม่มันก็มีหลักๆที่มันโดดเด่นก็มีแค่คุกกี้ใหม่ ที่มัน buff Rockstar เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Rockstar จะติด meta หรือเปล่า ถามว่ามีสิทธิ์ติดไหม ก็ต้องตอบว่ามีสิทธิ์นะผม แต่ว่าก็แอบยากเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นยาก และส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาชอบ buff ตัว rare มาให้แบบไม่โหดเกินหน้าเกินตาตัว epic อ่ะอืมโดยส่วนใหญ่นะ โดยส่วนใหญ่นะผม ส่วนใหญ่จะ buff มาเอาไม่ค่อยโหดแบบเกินหน้าเกินตาเท่าไหร่ คืออาจจะพอเล่นได้ หรือไม่แน่ก็อาจจะโหดเลยก็ได้ แต่ต้องฝึกเล่นดีๆอะไรเงี้ย ก็ต้องดูอีกทีนะผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย